แน่แน่แน่ เฮ้ย เฮ้ยเด็กน้อยพวกนี้มันเฮ็ดอีหยังกันวะฮะ อึดเวียกอึดงานกันแท้ฮะ เป็นหยังมาเนาะวะนี่เนาะ ขาหักคักเด้อแมวนี่
อืม
โอ้ย
อาแยม
อิหยัง
ซุ่มกระสมวกนี่ล่ะ
เหลือนำสิล่ะ ให้บอกอยู่คู่มือตัวนี้ห่วย อืมสงสัยสิหลังหักเด้อเนี่ยหลังช้ำๆเขียวๆนี่
ให้เจยซอยบ่
ได้เอาท่ามันท่ามองหลังมันนั่น ท่าแล้วก็ไปเข้าไปโกงไงเนาะ
จ้า
อ่าสีนวล เป็นไหนลูกเศร้าหรือเปล่า ใส่เบิ่งดูขานั่น โอ้ยเศร้าแล้วเศร้าแล้วไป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  เศร้าแล้วไปเลยไปเลยไปเลยลูกไปไปเออลงไป อย่าไปใกล้คนล่ะ เออคนเนี่ยกระใจบาป หมามันกำลังแก่ได้
อยากสิเห็นหัวใจเจ้าทั้งสี่ห้อง อยากขอจองไว้ผู้เดียวบ่เกี่ยวไผ อยากให้เจ้ามองให้ซึ้งถึงหัวใจ
ได้โปรดไปไกลๆส้นตีนกู
จ้า
ไอ้ แล้วเอ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย มันกัดมึงหรือยัง
บ่
มันกัดไปตีมันยัง พวกใจบาป หนีหนี
ไปไปอยู่อะ
เดี๋ยวมึงหนาแล้วเตะปากได้ปะเนี่ย หลังหักแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยมันก็ไม่ได้เฮ็ดหยังให้พวกสูเลยโอ้ยหลังหักเลยนี่ ดีแล้วกูมาท่านนี่ ถ้าพ่อสั้นละมึงตาย
อาแยมของเจ้ย น้ำใจประเสริฐอีหลี พ่อพระของสัตว์โลกอีหลีอายเอ้ย เจ้ยเลือกคนบ่ผิดเลย
โอ้ยหอมเว้ย
หอมไม่ได้แซ่บนั่นไหนแยม
อุ้ยแสบอยู่แล้วฝีมืออาแยมน่ะ เนี่ยนะภาษาฝรั่งเขาเอิ้น Snake Lion ผัดเผ็ดเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยอีฝรั่งดำเอ้ย บอกว่าถึงจะเบ้านะอ่ะ
ตัวอะไร อีไซ